สวัสดีครับน้าเอกครับวันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปรีวิวอุปกรณ์ตกปลาครับวันนี้ก็เป็นตามคิวนะครับรอบที่แล้วเป็น Queen Air King Bait Cutting นะครับสำหรับตัว weight 3-8 กับตัว 4-10 เนาะวันนี้ก็ไล่ weight ขึ้นมาครับวันนี้จะเป็น 62 นะครับและโดดขึ้นไปเป็น 10 20 ข้าม 87 ไปก่อนนะครับ 87 นี่คือ ต้องบอกว่ามันคงเป็น weight หลักที่ บ้านเราใช้เยอะสุดนะครับก็คือเป็น weight ที่อารมณ์ว่าอเนกประสงค์อันนั้นเดี๋ยวเก็บไปรีวิวแยกนะครับวันนี้ผมจะเป็นรีวิวตัว 62 กับ 10 20 นะสำหรับ Bait Queen Air King ครับนี่นะครับก็จริงๆ2 weight เนี้ยจริงๆมันก็เป็น weight ที่คือถ้าพูดว่าเวลาเราเอามารีวิวเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าอาจจะเป็นการแนะนำให้เพื่อนๆว่าอะไรเอาไปใช้แบบไหนดีกว่าเนาะเพราะว่าตัวเรื่องของตัวสเปคคันนะครับ62นะครับ87 10 20 10 25มันก็เหมือนกับ38กับ4-10ที่รีวิวไปคลิปที่แล้วแล้วนะครับแต่วันนี้มันจะมีอยู่ตั้งแต่ตัวไอ้พวก87นะครับตัว10 20นะครับแล้วก็10 25ซึ่งมันจะเป็น6ฟุต10นะครับกับ7ฟุต2นะครับ3 weight เนี่ยครับมันจะมาเป็นแบบ bottom joint นะครับจะมาเป็นแบบต่อโคนนะครับและมันมีบางอย่างนะครับที่ผมยังไม่ได้บอกกับเพื่อนๆนะในความ ที่เขาใส่ detail เล็กๆน้อยๆมาให้นะครับสำหรับเจ้า Air King นะครับตัว 87 กับ 10 20 นะครับก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะนอกจากว่า ลักษณะหน้าตามันเหมือนกันอยู่แล้วแล้วมันมีอะไรที่ต่างนะครับ กับตัวอื่นๆบ้างเอาตัวหลักเลยละกันนะเริ่มต้นคลิปมาก็ตัวหลักเลยนะครับคือสำหรับเจ้าตัว 87 นะครับกับ 10 20 ทางบริษัทนะครับทางบริษัท ใส่ไกด์นะครับ ใส่ไกด์เห็นไหมฮะ นี่จะเห็นชัดนะครับใส่ไกด์มาให้คนละชุดนะครับเป็นคนละชุดกันนะคำว่าคนละชุดคือ top คนละวงนะครับตัว4-10 6 12นะครับ3-8นะครับตัว top จะเป็นเบอร์5นะครับตัว10 10 20 กับ 87 จะเป็น 5.5 ให้ดูอีกทีซึ่งวงมันจะใหญ่กว่าเนี่ยเห็นไหมนี่ นะครับวงมันจะใหญ่กว่าครับวงมันจะใหญ่กว่ารูมันจะใหญ่กว่าสำหรับตัว top นะคือถ้าเราดูเงี้ยเราจะเห็นเลยนะครับแล้วก็แต่ตัวอื่นๆเนี่ยเท่ากันหมดนะครับ Air King จะมีไกด์อยู่ทั้งหมดประมาณ10ตัวนะรวม top แล้วนะครับก็ถือว่าใส่ไกด์มาเยอะนะและไกด์ที่เรารู้ก็คือเป็นเจ้า Fuji Six นะครับชุดนี้คราวนี้ สำหรับไอตัว87 กับ 10 20 ที่มันเป็นความยาว6ฟุต10เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยนะครับ ที่เขาเปลี่ยนไกด์มาให้นะครับตัว top เนี่ยให้มาเป็นวง 5.5 นี่นะครับเขาก็มีเหตุผลนะครับก็คือ ช่วงที่เราเอาไป test กันเนี่ยแหละนะครับคือสำหรับ weight 87 กับ 10 20เนี่ยหลายๆท่านก็จะไปเล่นปลาช่อนนะครับเล่นช่อนเล่นชะโดกระพงน้ำเช้าแต่หลักๆเนี่ยก็คือมันเป็นงานที่จะต้องใช้สาย PE เบอร์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คืออาจจะเป็น PE 2 PE 2.5 หรือบางท่านเนี่ยเล่น10 20ซัด3ถ่าย PE 3 เลยนะครับบางทีงานเก็บกระพงอะไรงานไม่ใช่โทษทีงานน้ำเช้าอะไรเงี้ยและช็อคนะครับช็อคก็จะเป็นช็อค30 40 ถ้าเกิดไปเล่นชะโดนะครับ PE 3 มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับคัน 10 20 2 เบอร์ PE 2.5 PE 3 ช็อค 30 ช็อค 40 แต่พอไกด์นะครับรูที่เป็นเบอร์ 5 นะครับรูที่เบอร์ 5 เนี่ยถ้าเราเล่นช็อคใหญ่นะครับ PE โตช็อคใหญ่นะครับ PE โตช็อคใหญ่ ตัว top เนี่ยมันเล็กนะครับบางทีเราเข้าเงื่อนเนี่ยที่เราไม่ได้เข้า FG น็อกมาหรือเราไปเข้าไปแล้วเราเกิดขาดแล้วเราต้องรีบเปลี่ยนเงื่อนอะไรนะครับเวลาที่เอาไปตกบางทีน้ำเช้าเนี่ยคงไม่มีใครมานั่งปานีตนะครับเข้าเงื่อน FG เงื่อนที่มันใช้ความละเอียดก็จะเป็นเงื่อนหัวล้านชนกันเงื่อนง่ายๆเงื่อนอะไรพวกนี้ซึ่งพวกนี้มันจะมีปมค่อนข้างใหญ่ อีตัวช็อคนะครับที่มันมีปมเนี่ยบางทีถ้าเกิดวงมันเป็นเบอร์ 5 เป็นพวกเบอร์เล็กเนี่ยมันก็จะมีโอกาสตีและสะดุดนะครับถ้าเกิดเรารีบๆเข้าอะไรเงี้ยซึ่งผมก็เป็นประจำนะครับไม่มีเวลามานั่งประนีต แต่นะครับ e รูนะครับที่เป็นเบอร์ 5.5 เช่นเบอร์ใหญ่ขึ้นมานะครับมันก็จะช่วยให้เวลาเราเข้าช็อคนะครับเวลาเข้าช็อคอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับหรือยังมีปมเนี่ยมันจะตีและไม่ค่อยสะดุดนะครับนี่คือข้อดีนะครับของตัว Queen Air King ตัวเวท 87 กับ 10 20 นะครับซึ่ง ตัวท็อปเขานะครับเป็นเบอร์ 5.5 อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ อย่างเดียวเลยนะครับที่เหลือเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็ตัวสำหรับตัวเรื่องของสรีระคันนะครับ ตัวที่เป็น6ฟุต10นะครับตัวที่เป็น6ฟุต10บริษัทออกแบบมาเป็นแบบ2ท่อนต่อโคนนะครับ2ท่อนต่อโคนก็คือลวดลงลวดลายนะครับคันเหมือนกันหมดสวยทุกอย่างนะครับนี่ฮะตัวนี้สวยมากนี่ฮะ นะครับแล้วก็โลโก้นะครับแล้วก็ต่อโคนอ่ะอย่างนี้สำหรับขั้นบางท่านไม่เคยใช้คันต่อโคนนะดูตรงนี้นะ คันที่มันเป็นท่อนเดียวนะครับการท่อนเดียวก็คือเราก็มันก็จะเป็นท่อนเดียวเดิมๆมาจากโรงงานนะครับแต่สำหรับเป็นการต่อโคนนะครับ มันก็จะมีบางช่วงนะครับที่เวลาเราใส่เข้าไปแล้วนะครับมันก็จะใส่แค่นี้นะครับใส่แค่นี้ใส่แค่นี้พอนะครับใส่แค่พอแน่นไม่ต้องกลัวตีและหลุดนะครับคือมันไม่หลุดอยู่แล้วนะครับโดยธรรมชาติมันแน่นพอนะครับและที่สำคัญอย่าไปฝนนะครับอย่าไปฝนอย่าไปเอากระดาษทรายขัดจนแบบว่าเอ้ยมันไม่สวยงามนะครับขัดจนมันใส่เข้าได้สุดไม่จำเป็นต้องทำนะครับเพราะถ้านานาเอาไปขัดนะครับแล้ว เพื่อแค่ต้องการให้ใส่สุดนะครับระยะยาวมันจะหลวมอันเนี้ยโรงงานก็ทำเผื่อไว้ให้นะครับเผื่อให้มันให้เราใช้งานได้ยาวๆนะครับเวลาเนี่ยระยะห่างวันเซนหนึ่งนะครับมันจะเผื่อเวลาเราใช้ไปนานๆแล้วมันการสวมการเสียบเข้าไปเนี่ยมันก็จะเกิดการเสียดสีเขาเรียกว่าการสึกหรอของมันทีละนิดทีละนิดมันก็จะค่อยๆไปเรื่อยๆแต่เซนนึงเนี่ยโอ้ใช้ไป2ปียังไม่หมดเลยนะ นะครับ2ปีนะครับยังไม่สึกเลยผมพูดตรงๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าเอ้ย บางทีไปฟังมา ใส่แล้วมันเหลืองี้มันจะหักไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าทีเนี้ยมันเข้าไปก็เกือบ2นิ้วแล้วนะครับเข้าไปล้ม2นิ้วแล้วเหมือนที่เคยพูดไปทุกครั้งนะครับคันตีปลอมไม่มียี่ห้อไหนลงถึงไกด์ตัวนี้ ถ้าลงขนาดนั้นหักหมดแล้วนะครับคันตีปลอมมันเป็น fast action นะครับมันเป็น fast นะครับ มันจะลงปลายนะครับปลายมาก่อนเนี่ยครับเห็นไหมมันจะลงปลายมาก่อนแล้วก็ action มันจะหมดแค่ประมาณนี้แล้วนะครับ ถ้าไปฟังมาการต่อโคนไม่สุดจะทำให้เวลาอัดปลาล่างนี้หักไม่เกี่ยวครับคือมันหักกลางไอ้ที่หักตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่า action เวลาเล่นปลามันอยู่ช่วงปลายนะครับกับกลางเข้าใจตรงกันนะหลายๆท่านซื้อไปแล้วยังงงๆเอาว่าเสียบสุดไม่สุดนะครับบางท่านไม่เคยใช้คัน2ท่อนต่อโคนนะอ่ะในต่อเท่านี้พอนะครับก็ จริงๆถามว่ามันจะเหมือนการรีวิวมันก็คงไม่ได้เหมือนการรีวิวหรอกนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นการมาบอกเล่ามากกว่าว่าตัวคัน Air King นะครับสำหรับ ตัว 87 กับ 10 20 มันมีความต่างยังไงสำหรับ 10 ยี่นะครับ 10 ยี่แข็งนะครับค่อนข้างจะมีความแข็งมีความตึงนะครับแข็งตึง กระพงน้ำเช้านะครับช่อนหมายลกๆชาโดอะไรได้หมดนะครับก็คือตาม concept คือ weight คัน 10 20 ทั่วไปมีความยาวอยู่ที่6ฟุต10 นิ้วนะครับแบบต่อโคนนะครับต่อโคน ช่วงโคนนะครับช่วงโคนออกแบบมายาวนะครับยาวประมาณนี้นะครับ จับหัว2มือได้นะครับจับหัว2มือได้ก็คือเวลาเราไปเล่น เจ้าพวกใช้เหยื่อกระดี่ตัวใหญ่ๆหรือพวกปลาพวกโจ๊กเกอร์อะไรต่างๆพวกกระดี่ยางตัวใหญ่ๆที่เราจะต้องการหวดเหยื่อนะครับแล้วจับปลายจับที่โคนคันนะครับตัว Air King ออกแบบมาให้มีความยาวพอสมควรในการจับ2มือแล้วหวดได้นะครับใช้2มือหวดได้นะครับอ่ะเนี่ยโคนตัวนี้นะที่มันทำมาความยาวเขามีเหตุผลเขาอยู่คือเอาไว้หวดนะครับเอาไว้หวดแล้วก็ตัว 10 20 นะครับน้ำหนักคันผมจำไม่ได้ประมาณ130 30 กลางๆมั้งนะครับก็คือคันประมาณ10 87 10 20เนี่ยมันไม่ใช่แนวคันเคาะอยู่แล้วมันจะเป็นการกอนะครับเน้นการกอยกการกอการยกไอ้แบบเคาะเนี่ยคงไม่มีใครเอา10 20ไปนั่งเคาะกันหรอกเพราะว่าด้วย nature คือเราก็ไปเล่นเหยื่อปักนะครับปักใหญ่กอใต้น้ำมานะครับพวก crankbait ทั้งหลายแหล่นะครับ เหยื่อ minnow ตัวโตๆนะครับ12 เซนเนี่ย14 เซนอะไรก็ว่าไปนะครับหัว jig ปลายยางน้ำหนัก10 กรัมอะไรพวกนี้ up ขึ้นไปหรือแม้กระทั่งกระดี่เหล็กก็คือ nature ของคันประมาณ87 10 20มันจะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือ มันจะทำไว้ยากไม่ยาวหน่อยนะครับเอาไว้หวดได้ไกลๆอย่างนี้นี่คือ concept ของมันนะครับแล้วก็ตัว blank นะครับเล็กเรียวนะครับเล็กเรียวนะครับสวยงามนะครับหลายๆท่านสงสัยนะครับว่าเฮ้ยมันพอๆกับ Air King ตัวเก่าไหมที่เป็น spinning ผมมี Air King Spinning ตัว 87 มาให้เทียบให้ดู ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันตอนนี้ก็คือ เหมือนเหลือแค่รออย่างเดียวก็คือรอแค่คลิปสำหรับเอาไป test นะครับ นี่นะใกล้เคียงกันเลยนะฮะนี่คือ Air King ตัวที่เป็น spinning นะ Air King Spinning นะครับตัว 87 นะครับก็คือเล็กเรียวเหมือนกับตัว 87 นี่แหละนะครับสำหรับตัว 10 20 นะค่อนข้างจะเล็กเรียวนะครับตัว blank นะครับตัว blank ของตัว spinning ไอตัว base นะตัว blank ตัว base สำหรับ Air King ทุกตัวนะครับจะเป็นกาไฟ 24T ตัวใหม่นะครับก็คือเทคโนโลยีจะใหม่กว่าเจ้าตัว ตัว spinning นะครับสำหรับตัว bait นะครับหนากว่านะครับและก็เหนียวกว่านะครับราคาเลยไม่เท่ากันนะครับราคาเลยและสงสัยว่าทำไมราคา spinning กับ bait ต่างกันเกือบพัน blank ใหม่กว่านะครับลาย blank ก็คนละลายอ่ะนี่ฮะเห็นไหมฮะลายตัว spinning จะคนละลายกับตัวลาย bait เห็นไหมครับตัวลาย bait จะถี่กว่านะครับถี่กว่าละเอียดกว่านะครับก็คือพูดง่ายว่าเขา wrap ละเอียดกว่านะครับ wrap ละเอียดกว่าเวลาจับผิวสัมผัสคันรูปอย่างเงี้ยตัว spinning จะค่อนข้างจะห่างกว่าครับ bait เนี่ยจะลายจะถี่นะครับลายจะถี่กว่านะครับ feel นะครับ feel คัน bait นะครับ feel คัน bait Air King บอกอย่างนี้ ใครรู้จักคันค่ายปาล์มบ้างนะครับคันค่ายปาล์มบ้างผมจะบอกว่า Air King 62 ตัวที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับ62 87 10 20 นะครับ เหมือนปาล์มมอลล่าโฉม2 feel คล้ายกันนะครับเป็น feel คันที่มีความคล้ายกันมากคือ action เหมือนคล้ายๆกันนะครับน้ำหนักคันใกล้เคียงกันนะครับความตรงความตึงอะไรพวกนี้คือพูดง่ายๆถ้าบอกว่าบางทีหลายๆท่านชอบถามว่าน้าเอกมันเหมือนกับ feel คันประมาณไหนไม่เหมือนบาซอนไม่เหมือนโซเดียสนะครับคล้ายปาล์มมอลล่าโฉม2โฉม2นะไม่ใช่โฉม1นะมีความคล้ายกันนะครับมีความคล้ายปาล์มมอลล่าโฉม2นะครับเนี่ยตัวอันนี้คือตัว62นะครับคล้ายถ้าใครมีนะครับใครมีปาล์มมอลล่าอยู่โฉม2ก็ลองเอามาจับเคาะดูจะได้รู้อ๋อมันมีความใกล้เคียงกันอ่ะตัวนี้เป็น62นะ62นะครับ62ก็ด้ามก็จะมีความสั้นนะครับสั้นกว่านะครับกว้างกว่าตัวเจ้า87 กับ 10 20 เพราะความยาว6ฟุต6แล้ว62เนี่ยมันยังใช้งานในพวกประมาณงานครอบปลั๊กนะครับงานครอบปลั๊กงานปลากออะไรได้นะครับด้ามก็เลยจะออกมาไม่ยาวมากนะครับแต่ก็ไม่ได้สั้นจนเสีย balance แล้วก็ตัวคันน้ำหนักอยู่มา130 100 120 ปลายๆนะครับประกบกับรอกพวก เอเทเลไม่ใช่เอเทเลพวกอเดนะครับตระกูลอเดตระกูลอัลฟงอัลฟาพวกนี้นะครับตัวรอกจะลง balance ได้พอดีนะครับก็ถือว่าตัวรอกทำไอตัวคันทำมา balance ได้พอดีเลยนะครับ สวยนะครับคันค่อนข้างจะสวยอ่ะ คราวนี้ เหมือนที่บอกไปนะครับสำหรับตัว62นะครับแล้วก็10 20นะครับการใช้งานเนี่ยเราควรใช้งานประเภทประมาณไหนนะครับ62เคาะปลั๊กนะครับงานเคาะปลั๊กงานกระพงนะครับหรือแม้กระทั่งเอาไปพวกเท็กซัสปลาช่อนไม่ได้แข็งอะไรมากอยู่ประมาณ62ปกติคล้ายปลามอลล่าโฉม2นะครับ feel คล้ายปลามอลล่าโฉม2ตัว10 20งานช่อนชะโดที่เล่นเหยื่อใหญ่นะครับเล่นเหยื่อใหญ่กระพงน้ำเช้านะครับและตัวจุดเด่นของตัว87กับ10 20ก็คือตัวท็อปเบอร์ 5.5 เหมือนที่เราคุยกันไปเมื่อต้นคลิปเนาะก็ใครสนใจนะครับใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับดูจาก YouTube ผมก็จะมีรายละเอียดแปะไว้ให้นะดูจากเพจดูจาก Facebook กลุ่มอะไรก็ตามนะครับก็จะมีลิงก์นะครับไปสั่งซื้อได้คันเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันเพิ่งเข้ามาใหม่คุณภาพดีนะครับกาไฟ 24T และที่สำคัญ สวยงามมากนะตัวนี้นะ Queen Air King Bait Cutting นะครับสวยนะครับ การันตีว่าสวยคุ้มค่าเงินแน่นอนนะคันหนึ่งอยู่ที่ตัว 62 นะครับ 1,650 บาทนะครับ และก็ตัวเจ้า 10 10 20 นะครับ อยู่ที่ 2,750 บาทนะ กรุงเทพสามารถเข้ามารับเองได้นะครับ ที่ Element Condo ซอย4เลข4นครินทร์40 นะสำหรับร้านค้าที่ดูคลิปนี้นะครับ สนใจก็สามารถทักเข้ามาสั่งซื้อได้นะไปขายได้นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะ เอาตัว 87 มารีวิวให้เพราะถามกันมาเยอะมากก็จริงๆ Air King Spinning 87 ใช้งานอะไรเบสก็ใช้งานอย่างนั้นแหละครับ เหมือนกันนะครับ หาไปเล่นประชงประช่อนได้ตามปกตินะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไงเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ